เพื่อมีแฟนแล้วนะ รู้ว่าเราเราเราจะกล้าผ่านไหม
ติดติดครับ มีมีครับติดรถมี
ตอนนี้มีหายใช่ไหม
ตอนนี้หาย รู้ว่ามีใครเลยครับ
หออยู่ตรงไหน
อ๋ออยู่ปากแฝกครับ
หออยู่ปากแฝกอ๋อป้ายทะเบียน
ครับไปวัดปากแฝกครับไปบ้านดัง
ตรงไหน
ขับรถมาจากฝั่งประตูหนึ่งครับผมเลี้ยวมาตรงนี้เลยครับเลี้ยวมาฝั่งนี้เพื่อจะไปออกซอยตลาดครับผม ครับ
ประมาณกี่โมง
ประมาณห้า ห้าทุ่มครึ่งได้ครับผม ห้าทุ่มครึ่งครับ
เราขับมาคนเดียวใช่ไหมครับ
ขับรถรถนี้มาคันเดียวครับแล้วก็มีเพื่อนขับตามมาหนึ่งคันครับที่จริงผมกะจะนำทางให้เพื่อนกลับหอไปหาเพื่อนอีกคนครับ
แต่หอเราไม่ได้อยู่ตรงนี้
ไม่ได้อยู่ครับผมมาจากหอผมครับ มาจากหอแล้วก็จะไปหอเพื่อนครับ
แล้วแล้วยังไงพอมาถึงที่จุดนี้
ก็เขาก็ขับรถมาประกบข้างครับตอนแรกมาประกบข้างเราบอกให้ผมจอดตอนแรกผมไม่ยอมจอดครับแล้วก็ แล้วเขาก็มาเบียดมาเบียดเสร็จแล้วก็มาปาดหน้าครับปาดหน้าแล้วทำให้ผมไปไม่ได้ครับเขาเบียดเขาเบียดมาข้างทางเลยครับแล้วก็มาปาดหน้าดักหน้าผมเลยแล้วก็เขาก็ลงจากมอเตอร์ไซค์ของเขามาแล้วก็มาชี้หน้าผมว่า มึงมองหน้ากูทำไมวะเมื่อกี้มึงมองหน้าใครอย่างเงี้ย
แล้วไอ้สั่งเขาว่าไง
ผมก็บอกผมยังไม่ทันมองหน้าพี่เลยครับผมมองพี่ตอนไหนกำลังจะไปถึงคำว่าไหนครับป้าบแล้วครับ
คือมามามาประชิดตัวเลย
ใช่ครับมาประชิดตัวแล้วยัง
เขาได้ถีบรถเราไหม
ไม่ไม่ได้ถีบครับต่อยผมประมาณหมัดถึงสองหมัดผมก็ล้มเลย
มีอาวุธหรือเปล่า
ไม่ทันเห็นครับตอนนั้นมันมืดมากครับ
พอพอล้มแล้วยังไงต่อครับ
ล้มแล้วเหมือนเขาจะมาซ้ำเขากับเพื่อนของเขาอีกคนหนึ่งครับ
ซ้ำคือเตะอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ไม่รู้บ้างนะไม่รู้เลยครับว่าโดนอะไรบ้างครับ
แล้วเราทำไงเรา
ผมก็นอนอย่างนี้ท่านี้อย่างเดียวแล้วครับแล้วก็ผมก็ต้องแกล้งเป็นสลบครับ
แล้วแล้วเห็นได้เห็นว่ามีผู้หญิงอะไรมาด้วยไหม
เหมือนจะมีเหมือนจะมีผู้หญิงมาด้วยครับ
เขาพูดยังไงบ้าง
ราวๆ หนึ่งถึงสามคนครับถ้านับผู้หญิงด้วย
เขาเขาพูดยังไงบ้าง
ถ้าถ้าจะไม่ผิด ผู้หญิงก็บอกว่าอยาอยาอยาผู้หญิงก็พยายามห้ามครับแต่ฝั่งผู้ชายสองคนก็เข้ามาทำร้ายผม
เขาเตะเรานานไหมตอนเราล้มลง
ก็สักพักครับต้องแบบไม่ดิ้นเลยเขาถึงจะยอมหยุดเนี่ยครับแล้วก็มีพี่พลเมืองดีเขามาเขาก็ช่วยห้ามครับ ดีที่พี่พลเมืองดีเขาตัวใหญ่ครับเขาก็เลยห้ามได้ถ้าเขาตัวเล็กนี่น่าจะห้ามไม่อยู่ครับ ผมก็แกล้งสลบไปครับ
เราเองเราก็ไม่เคยมีเรื่องกับใครรู้ยังไง
ไม่เคยมีเรื่องไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครเลยครับ
ไม่รู้จักเขาจำหน้าอะไรเขาไม่ได้เลย
ไม่ได้ครับเขาต่อยผมแว่นแว่นโยกแว่นงอแล้วแล้วแว่นก็ตกที่พื้นแล้วก็น่าจะเหยียบเหยียบแว่นผมด้วยครับแล้วก็ แล้วก็ผมก็มองไม่เห็นแล้วเพราะสายตาผมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ประกอบกับความมืดด้วยผมก็เลยไม่เห็นหน้าเขาเลยครับ
แล้วไอ้ของมีเรามีอะไรเสียหายบ้าง
ของที่เสียหายก็จะมีมอเตอร์ไซค์ครับผม แผ่นป้ายทะเบียนตะกร้าโยก ไอ้กระจกเมื่อเช้ามันงอไปแล้วครับขึ้นไปทำมาให้มันขับได้แล้วก็ มี แผ่นป้ายทะเบียนที่มันหายไปหายคือแบบหายไปเลยครับหลุดจากรถไปเลยครับไม่รู้ว่าเขาทำยังไง ถึงป้ายทะเบียนผมหายได้ครับ
แว่นแว่นสายตาก็หักแล้วใช่ไหม
แว่นสายตาก็หักเรียกว่าหักได้เลยครับ เพราะว่าใส่ไม่ได้
แล้วหมวกหมวกกันน็อกด้วย
ใช่ครับหมวกกันน็อกด้วยหมวกกันน็อกก็ตกไปก็เหมือนเขาตะลุมบอลหรืออะไรสักอย่างมันก็พังไปหมดเลย ตรงหน้าครับผมแล้วก็ มีข้างหลังครับก็พวกตรงบริเวณคอครับ แล้วก็ช้ำตามร่างกายนิดหน่อย
กำกำยกเทียบกันหน้าเลย เออ เอาเอาอ้าขึ้นมา เอาคือมันหันแว่นอะ ถูกอะไรเนี่ย
ถูกน่าจะไม่หมัดก็เท้าครับ
อืม
น่าจะน่าจะหมัดก่อนครับน่าจะหมัดก่อน
ใครเป็นร้อยเวรเลยใครส่งน้องไป
ผมไปคนเดียว
เอาไปคนเดียวแต่ให้ร้อยเวรน่ะทำมา ทำเอกสารมาขอ
มันเด็ดแล้วในง้อได้ไหมง้อหัวครับ
ครับก็ในส่วนของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ก็ต้อง ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าทั้งนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจในการที่จะติดตาม ผู้กระทำความผิดในครั้งนี้มารับโทษทางกฎหมายนะครับ ซึ่งกรณีการเกิดเหตุดังกล่าวถือว่าเป็นเหตุที่ไม่หวั่นเกรงต่อกฎหมายบ้านเมืองนะครับ ซึ่ง ไม่ใช่ว่าเราอยากที่จะทำร้ายร่างกายใคร แล้วก็จะทำตามอำเภอใจของตัวเองนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่สังคมยอมรับไม่ได้นะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ทางเจ้าที่ตำรวจของสภ.บ้านดู่นะครับ จะได้เร่งดำเนินการติดตามตัวผู้กระทำความผิดในกลุ่มนี้มาดำเนินคดีและรับโทษตามกฎหมายให้ถึงที่สุดครับ